สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มาเจอกับช่องยายเหี่ยวสายแดกอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายเหี่ยวมาในมาดคนสวยนะคะนี่ เด็กในร้านเขาบอกว่าซื้อให้ยายเหี่ยวแม่บ้านร้านอาหารเขาบอกยายเหี่ยวใส่งามยายเหี่ยวก็เลยใส่มานี่ หลานๆเด็กน้อยมันซื้อให้ยายเหี่ยวก็ขอบใจหลานๆเด้อวันนี้ยายเหี่ยวสวยค่ะ <coughs> มากินข้าวกันพี่น้อง วันนี้ยายเหี่ยวกิน ปลากระป๋องพี่น้อง แซ่บ น้ำพริกปลากระป๋องใส่ถั่วเน่าพี่น้องใส่ถั่วเน่า แซ่บแซ่บเลยถั่วเน่า ถั่วทั้งเหนือพี่น้อง แซ่บแซ่บมื้ออื่นวันหลังยายเหี่ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง ถั่วเฮ็ดถั่วเน่าแซ่บพี่น้องเอามาเฮ็ดกับข้าว นี่ ผักยายเหี่ยวก็ทั้งร้านเลยพี่น้องมีหน่อไม้นี่หน่อไม้เพียบเลยหน่อไม้ยายเหี่ยว เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง หน่อไม้นี่ แซ่บเลย ต้นตูนก้านตูนพี่น้องก้านตูน ฟักกระถินอ่อน แตงเป็นโลๆเลยวันเนี้ย พริก เกิดผักไม่พอกินยายเหี่ยวก็จะกินพริกพริกหวานพี่น้องมาลงมือกินกันเลยยายเหี่ยวล้างมือก่อน กินข้าวกันพี่น้องพี่น้องฝ่ายนี่แหละ ห้องที่ยายเหี่ยวซุกหัวนอนพี่น้องเลิกงานมาชีวิตยายเหี่ยวก็จังสี่แล้ว มีอยู่แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยห้องเช่าเดือนละ2,200กินข้าวก่อนพี่น้องหิวหิวมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมามา หน่อไม้ก่อนเนาะของยายเหี่ยวมากหลายเด้อหน่อไม้เนี่ยพี่น้องแซ่บ ใส่มือเด้อยายเหี่ยว ลูกพุ่ง แซ่บ แซ่บขนาด กินแบบนี้จังบ้านยายเหี่ยวยายเหี่ยวมาจาก คนดอยคนป่าคนเขาพี่น้อง ครับ จัดแบบบ้านๆเลย ร้านยายเหี่ยวหลายหลายบนดอย คิดถึงบ้านพี่น้อง มันโดนแล้วยายเหี่ยวจะกลับไปอยู่บ้าน คิดว่าสิ้นปีนะจังไรบ่ฮู้แล้ว เมื่อยแล้วเฮ็ดงาน กลับไปเก็บเห็ดเก็บผักบ้านยายเหี่ยวกินดีกว่าแซ่บกว่า แซ่บ น้ำพริกถั่วเน่านะอร่อยมากเลยพี่น้อง อร่อยมาก ไม่เหม็นนะเพราะว่าเหม็นไม่เหม็นถั่วเน่าบำรุงสมองด้วย อร่อยถั่วเน่าอร่อยมาก ถั่วเน่าที่เป็นแผ่นๆพี่น้อง ทางเหนือนะ เอามาย่างไฟลนไฟ แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยพี่น้อง เราก็ใส่กระเทียมเจียว เอาลงไปผัดใส่กระเทียมเจียว ใส่หอมเจียว ใส่พริกเป็นเม็ด แล้วแต่พี่น้องจะใส่พริกป่นก็ได้นะยายเหี่ยวใส่พริกเม็ด ใส่มะเขือเทศ ใส่ผงฟุ้งฟิ้งสักนิดหน่อย ใส่เกลือ อร่อยมาก อร่อยที่สุด อร่อยใครอร่อยมันเนาะพี่น้องเนาะ คล้ายๆปลาร้าอร่อยนะ แต่ถั่วเน่าอร่อยจริงๆ ทางบ้านยายเหี่ยวไม่ว่าแกงอะไรจะใส่ถั่วเน่านะคะ อร่อย เอามือจับไม่ได้น้ำต้องกินน้ำด้วย น้ำถั่วเน่าอร่อยมาก ตักน้ำด้วยพี่น้อง ผักหินอ่อน บ้านยายเหี่ยวเยอะมากข้างรั้ว นี่ยายเหี่ยวซื้อกำละ20 บาท ทางเหนือบ้านยายเหี่ยว ผักเต็มเลยเด้อพี่น้อง ไม่ต้องมาซื้อมาหาเด้อ อร่อยอร่อยจริงๆพี่น้องถั่วเน่า ยิ่งใส่มะเขือเทศเยอะจะอร่อยพี่น้องถั่วเน่านะ ยายเหี่ยวชอบมะเขือเทศ อร่อยมากพี่ พี่น้องท่านใดอยากลองก็ไปลองดูนะคะถั่วเน่าที่เป็นแผ่นๆที่เขาทำน้ำเงี้ยวน่ะ เอามาตำทำน้ำพริกถั่วเน่าใส่ปลากระป๋องแล้วปลาทูก็ได้อร่อยมากค่ะ ใส่มะเขือเทศด้วยหอมๆหวานๆเผาไฟพี่น้อง หมดแล้วข้าวอร่อยมาก นี่ขอล้างมือก่อนนะ ห้องยายเหี่ยวกินนอนอยู่ที่นี่หมด มีเก้าอี้พับสองตัว อิ่มมากพี่น้อง น้ำพริกถั่วเน่าอร่อยมาก อิ่มมากเลย มันหอมๆ ถั่วเน่า ถั่วเน่าไปย่างไฟแล้วมันตำหอมมากพี่น้อง ผัดใส่กระเทียมเจียว ใส่มะเขือเทศเผาไฟ ใส่ปลากระป๋อง หรือพี่น้องจะใส่ปลาทูก็ได้ อร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องยายเหี่ยวสายแดก คนแก่บ้านนอกหน่อยเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ยายเหี่ยวจะได้มีเพื่อนมีฝูงมีแรงใจทำคลิปให้ท่านพี่น้องได้เบิ่งได้ชมต่อเด้อค่ะ คลิปนี้วันนี้แค่นี้นะคะ อย่าลืมติดตามยายเหี่ยวคลิปหน้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ จากยายเหี่ยวสายแดกค่ะ